Oh, where have I been? Stupid silence. You've been standing right there all along, even though it's been unspoken so long. I'm only.
โอ้ยนายอันนี้เขียว ย่างบ่ได้ละแชะเบื่อ สวัสดีพี่น้องป่องไป อ่ะ นั่งชิวๆ พักผ่อน พักผ่อนเด้อพี่น้องคะ สวัสดี เอฟ ซี ทั่วโลกครับพี่น้องคะ สวัสดีเด้อ อันมานั่งชิวๆหม่องพ่อปันไห้หัวอาหารป่าเนาะค่ะ เอ้เดี๋ยวกะขนมปังซื้อมาหลายมื้อแล้ว มันสิเบิดอายุเนาะ ขนมปังมาเลี้ยงปลาค่ะ พี่น้อง อืม นี่ค่ะ ดูบรรยากาศ เลี้ยงปลานะคะ โอ้ละ เห็นแล้วบ่ <laughs> ขนมปัง ฟาร์มเฮาส์ <laughs> แดด แดดบ่พอพี่น้องคะ เบิ่ง ขอบคุณ เอฟ ซี ทั่วโลกเด้อค่ะ ที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ค่ะ พี่น้องคะ เบิ่ง หอมหอมขนมปังฟาร์มเฮากันเลย โอ้ กินไป โตเร็วๆ อ้วนๆ ปุ๊บๆ จุ๊บจับจุ๊บจับเลย กินดีขนาด นี่จะได้กระบอกเลียแล้วพี่น้องขนมปัง กล้วยมันนั่นเนาะ ขนมปังฟาร์มเฮา ลองแบบเป็นแผ่นมึงมันจะกินบ่ โอ้โห โอ้ย ซูม โอ้ย ซูมดูหน่อย โอ้น่ะ โอ้ อยากดูไอ้บึกขึ้นมา โอ้ ว้าคนเขาแย่งกัน จุ๊บจับจุ๊บจับ อู้ปลาตะเพียน ตะเพียนบอกอู้ตะเพียนมีแต่ตัวใหญ่พี่น้องคะว่ะ ว้าย โอ้ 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 เอาเบิร์ดละบ่ เจิดลงไปอีกเอาอยู่ใส่ล่ะ อืม อืม ดูใกล้ๆอันนี้ใกล้ๆเลย อืม โอ้กินแป๊บเดียวพี่น้องคะพูดละพูดละ กินแสบกินนัวเขาเลยเนาะ อืม น้ำเริ่มไหลแล้วเริ่มมีแดด เริ่มมีแสงพระอาทิตย์ อืม อืม เราต้องเอา อันนี้ถุงกันเนาะ อืม สะท้อนแสงเนาะ แดดออก เห็นบ่ค่ะ อันนั้น ต้นกล้วยเด้อค่ะพี่น้องค่ะเอาลงไปให้พวกหอยพวกหยัง อยู่หาอยู่หากินน้ำเนาะค่ะพี่น้องค่ะ อืม ต้นกล้วย แล้วก็ มีกล้วยนี่ มันสุกก็โยนให้ปลาพี่น้องค่ะ อืม จุบจับจุบจับเอาไปเป็นแผ่นเลยโอ้ ฟังเสียงเขากิน พี่น้องคะ โอ้จุบจับจุบจับเข้าเดี๋ยวเบอร์หรอพ่อน้องอืม อืม อืม หวด เบิด หลอดพี่น้อง <laughs> เบิ่งเจ้าพี่น้องเบิ่ง อืมกล้วย กล้วยตกใส่ตกหยังเนาะอืม มันขายบ่ได้ นี่เอาลงมาจังซี่เลยพี่น้องคะเนี่ยกล้วย มาน่ะ อืม อืม จุบจับจุบจับ อืม คนตัวมันเขาแหบ คน ว้ายกินเบิดล่ะพี่น้องคะผลไม้ นะ ว่าอาหารแหน่ผัก ผลไม้ ที่มีอยู่เนาะค่ะ แตง แตงกวาแตงไทย ผัก ปลูกไว้กับบ่เหลือค่ะตัดให้เบิดพี่น้องคะผักบุ้งเนาะค่ะ อืม นี่ก็ล่อบักฮุงสุกหลายๆเนี่ยเว้ย ให้เขากินเนาะค่ะพี่น้องคะนี่ อืม เอาคลิปนี้กะ มาเลี้ยงหัวอาหารเออมาเลี้ยง ปลาเนาะค่ะ วันนี้วันอาทิตย์ค่ะมื้อนี้วันที่เท่าไหร่เอ่อยี่สิบสองบอก ยี่สิบสองหรือยี่สิบสามโอ้วันอาทิตย์ค่ะพี่น้องคะ เนาะ เดือนสิบเอ็ดอยู่ค่ะ วันที่ยี่สิบกว่าเนาะ <laughs> มา พักผ่อนอยู่ไทยกับเลี้ยงปลาเจ้าของ ปลูกผักปลูกหญ้าเลี้ยงปลาไว้เนาะค่ะ บั้นปลายชีวิตหาความสุขใส่ตัวชิวๆค่ะพี่น้องคะบรรยากาศนี้เด้อพี่น้องอืม อืม บ้านพักร้อนในประเทศไทยเด้อพี่น้องคะ ทำเป็นสวน Kokh Nong Na เล็กๆกับปลูกผักปลูกหญ้าปลูกผลไม้รากไม้ไว้หลายชนิดเนาะค่ะแต่ว่าแต่ที่อัปเดตไปทุกปีเนาะค่ะพี่น้องคะ มายามใดก็มาเอาก็มาอัปเดต ขอบคุณที่ตัวเด้อแต่คลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี่นะคะพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจฝากไลค์กดแชร์จากกำลังใจใต้สุด คลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความสุขปรารถนาเออกับพี่น้องค่ะบาย